วันนี้ก็ตามชีวิตน้องโนเกียมาแล้วครับ ตอนนี้น้องโนเกียได้ทำรายการ
อ่าร้องเล่นเต้นยกครัวครับผม
อ่า เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นพิธีกรเด็กครับ
โอ้อยู่บนนู้นใช่ไหมนี่นี่
ใช่ครับกำลังขึ้นเทปแรกเลยครับ
<laughs> บทเบิดท่องได้แล้ว
ก็เต็มที่ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
พี่พี่แหม่มกำลังกำลังซ้อมโนเกียอยู่นะครับ
ใช่ครับผมพี่ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันพี่ ผมก็ไม่ไม่เคยนะครับ ครั้งแรกในชีวิตของเขาเหมือนกัน ครั้งแรกในชีวิต
กับ กับอาชีพพิธีกรเป็นงานเป็นการ
ใช่ครับ เป็นงานเป็นการเลย ครั้งแรกของเขาเลยครับ
บรรดาแฟนคลับทั้งหลายนะครับ ก็เตรียมชมรายการ
ครับ ร้องเล่นเต้นยกครัวครับ
ออกอากาศเมื่อไหร่วันนี้
จันทร์ถึงศุกร์ครับสิบห้าโมง
อ่า
เออสิบ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ใช่ใช่ใช่ตื่นเต้นแทนลูก ตื่นเต้นแทนลูก ครับผม
ร้องกลอนสดได้ไหมโนเกียเป็นพิธีกรอย่างเงี้ย
มันมัน
สดเลยแต่งสดได้ไหม
ขอฝากแฟนคลับทั่วไทย มาดูหลานชายโนเกีย เป็นพิธีกรโปรดช่วยเชียร์ วันนี้โนเกียดังแน่ ใครรักโนเกียสงสารโนเกีย ขอให้ช่วยเชียร์ ให้ไกลอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับเออมันมันมันตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่ครับผมพี่
โนเกียเฉยๆแต่ว่าพ่อตื่นเต้นมากกว่าอีก
พ่อตื่นเต้นพ่อตื่นเต้นมากกว่า ใช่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 
จะไปรอดไหมวะ
นั่นน่ะสิครับ <laughs>
แต่เขาผ่านเวทีมาเยอะนี่
เยอะครับแต่เราก็ครั้งแรกของเขา
ใช่ไหม
พิธีกรแล้วก็เด็กด้วย
อืม
เรากลัวจะโต้ตอบไม่เหมือนแบบหน้าเวทีลิเกครับ
อืม
เดี๋ยวลองดูกันพี่ ครับผม
เราต้องยืนยืนกับพี่ไม้โนเกียเป็นเด็ก
เป็นเด็กแคะไปเลย
ครับ
<laughs> เด็กกระป๋องเลย พี่ไม้ยังสูง ผมตื่นเต้นแทนกว่าลูกอีกพี่
นอนนอนไม่หลับ
<laughs> ไม่หลับเลยตั้งแต่เมื่อคืน ก็กังวล แต่เทคนิคเราก็ผมอ่านหนังสือไม่ออกลูกก็ยังอ่านไม่ได้
อืม
ผมเลยอัดใส่โทรศัพท์เลย
อืม
ผมเองก็เป็นทั้งพี่ไม้ทั้งพี่ลง
อืม
และให้โนเกียเป็นคนตอบแบบ
อ
อัดเป็นเทปืไปเลยให้เขาฟังทั้งคืนเลย
ม
ไม่ต้องมัวมานั่งบอกบทนั่งอะไรให้อ่าน
อืม เมื่อคืนก็ไม่รับงานเลย
เมื่อคืนไปโชว์มาที่บางแสน
แล้วก็รีบกลับมา
แค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็รีบกลับมานอนพักผ่อนเลยครับ
เตรียมตัว
ครับผม <laughs>
เดี๋ยวแอบไปดูแอบไปดู
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเริ่มใหม่ เดี๋ยวดนตรีมานะครับ ทุกคนร่าเริงนะปรบมือเขานะ
พร้อมห้าสี่สามสอง
ห้าสี่สามสอง
เรากลับไปใหม่กลับไปใหม่
แล้วก็
ตรงนี้อย่าให้ว่างนะ ออกไปเลยค่ะ ออกไปเลย
ดนตรีดนตรีเล่นสองครั้ง
สวัสดีครั
สวัสดี
เสียง
บ
ครับ
ดังๆเสียงดังๆอ่
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการร้องเล่นเต้นยกครัว
า ตกก่อนไม่ได้ออกแล้วค่ะลุงลงออกแล้วค่ะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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  เด็กๆอะ
ดูมากไม่ได้พอละเป็นเป็นเป็นความลับ ถ้าดูจริงต้องดูวันออกอากาศนะ ถ่ายได้แค่นี้เพราะเดี๋ยวดูจริงวันออกอากาศ
ใช่ครับใช่ครับฝากไว้ด้วยนะครับรายการร้องเล่นเต้นยกครัว สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีจันทร์ถึงศุกร์นะครับแต่จะเทปไหนอาทิตย์ไหนยังไงติดตามตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ
อุ้ยไม่เห็นเลยเว้ยตัวเล็กโดนบังหมดเลย ตามน้องโนเกียมาถึงห้องแต่งตัวครับเป็นไง
ก็ก็ดีครับแต่เป็นห่วงเกียร์เกียร์ห้ามตื่นเต้นนะเว้ยเฮ้ยรู้ป่ะ ห้ามตื่นเต้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ดีเองรู้ป่ะโอเคไหม
เออ
แล้วตกลงใครตื่นเต้นกันแน่เนี่ยเกียร์
รู้
<laughs>
เกียร์เกียร์หรือพ่อตื่นเต้นเนี่ย
ลูก
พ่อ
เอ้ย เป็นห่วงนะที่เว้ยเฮ้ยเออแจ๋วแจ๋วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะเลิก เออ อ่าโอเค
ถ่ายแล้วเป็นไงบ้างเมื่อกี้ที่ถ่ายไป
ไม่เอาสิลูก
เป็นไงบ้าง โอเคไหม อ๋อยังทาปากทาปากอยู่
นี่เราทำงี้ทำงี้
<laughs> โอเคไหม ถ่ายไปเมื่อกี้เทปแรกเป็นไงโอเคไหม
โอเคครับ
<laughs> ติดตามใครโปรโมทโปรโมทหน่อยติดตาม
อ่าติดตามอย่า
อ่า รายการ
ติดตามร้องเล่นเต้นยกครัว
ท่ามีท่าด้วยมีท่าด้วย
เหรอ ร้องเล่นเต้นยกครัว
เอาไหมประมาณนี้ก็พอ
ไม่เอา นะ
เหลือตาอย่างเดียวโอเค
นี่
นี่เดียวพี่อยากได้ละเช็ดหัวแป๊บเดียวเอง
เฮ้ยตกลงอย่าตื่นเต้นดิ
ก็มันตื่นเต้นนิดนึงครับ
ลูกต้องตื่นเต้นพ่อมา มือ
ครับผม
ก่อนถ่ายรายการมือสั่นครับพ่อพ่อสั่น
โอ้พ่อ
โอ้
ทุกอย่างจะดีครับ
ครับผมครับ
ไม่ต้องห่วงครับพ่อครับทุกอย่างจะดีมากๆเลย
ครับผม
นะ
ใจเต้นครับใจเต้น
ทุกอย่างจะดี
ครับผม
ลูกยังเฉยๆอยู่เลยเออ
ดูชุดที่เขารีดให้อยู่เลยถอดเสา ใส่ได้ใส่แน่นอน
ใส่คอเจ้า
ไม่ได้ก็ใส่ให้จบเทปนี้ไวๆแล้วกัน
อ่า ได้ก่อนแล้วใช่ไหม
นี่คือตัวของเราเราต้องอย่าลืมว่าเราเป็นใคร
ครับ
นี่คือชีวิตจริงของเราคือเราเป็นลิเกน้อยถูกไหมครับเราเป็นลิเกพระเอกลิเกตัวน้อย
อ่ะเกียร์หลับตาครับ ใช่ครับ เรามาจากตรงนี้ใช่
เราต้องมีตรงนี้ยังไงเราก็ทิ้งตรงนี้ไม่ได้
ครับ
นะคะ
คนเขาชอบเรารักเราก็เพราะเราเป็นแบบเนี้ย
อ่ามาที่ไฮพูด
จักรจี้
เพราะว่าเราเป็นลิเกอะลูก
เออสองนาทีสองนาทีลูก ชุดอย่างนั้นแต่งเมื่อไหร่ก็ได้
ลองลิเกเป็นไหม่
ใช
ลองลิเกเป็นไหมไม่เป็นนะ
ไม่เป็น ไม่เป็น
เด็กยังเก่งอยู่นะ
ใช่เขาเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เขาเกิดมากับโรงลิเกเลยใช่ไหมพ่ออืม
ใช่ครับ
พรสวรรค์ล้วน
โนเกียต้องบอกว่าโนเกียจะแต่งตัวเปลี่ยนไปทุกเทป
ครับ
ๆอ่า
ให้ติดตามว่าโนเกียก็จะแต่งตัวเปลี่ยนไปทุกเทปฮะต้องติดตามว่าเอ๊ะวันนี้เขาจะมารูปแบบไหน
อ่ะได้แล้วไปลอย
อืม
อีกอีกเทปหนึ่งเขาจะมาเป็นอะไร
ละอันนี้ลอยละ เอาเบาๆอ่าโอเคนะ
แต่พื้นฐานคือลิเกอยู่
ก็คือเขาทำเป็นลิเกอยู่ในตัวอยู่แล้วเพียงแต่
ลูก
อืม
ว่าเขาจะสวมบทบาทอะไรในวันนั้น
ครับผม
อืม
นะคะเขาเป็นพิธีกร
โอเค
สนามที่มีบทบาท
พอแล้วเอาแค่นี้แหละพอแล้วไม่แต่งแล้ว
นะคะ บางวันเป็นสนามหญ้าบางวันเป็นสนามเทนนิสบางวันเป็นสนามอะไรโคสนาม
ใช่ไหม พอละ ไม่แต่งแล้ว
ได้ครับ
มวยแล้วแต่เลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราก็มาลบแต่งหล่อใหม่เหมือนเดิม
แม่มีสาวมาอีกแล้ว
นี่
ฮะ
เอ๊ะ
ตรง
ไปใส่
ไปไหน
นี้หน่อยเด็
หัวเลยไปลูกไป
ลบลบตรงนี้หน่อยไหมครับมัน มันมันมันเลอะเลอะ
เลอะออก
สวัสดีค่ะ
เลอะนิดหนึ่ง
นี่นะเดี๋ยวเราจะแต่งให้ทันนะวันนี้
เลอะลูกมา ครับ
เยอะมาก
เดี๋ยวมาใส่ชุดหล่อเนาะ
เหนื่อยเพราะวันไหนแปดเทปนี่เราตายแน่เลย
ชุดหล่อเขาเบาๆเราทำการแสดงชุดลิเกของเราไปก่อน
นะ ก่อนโอเคนะลูกตามนั้นเลยนะ
ลิเกจะแต่งแค่ช่วงแรกๆเนี่ยลูกเดี๋ยวพอเราทำไปเรื่อยๆเราก็
ชื่ออะไรนะ
ครับผม
จะเป็น
เอามาลูกมาเร็วเข็นหัวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นนู่นพี่จะทำอะไรให้เร็ว
ทำอะไร ไม่ไม่ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วอ่ะไปเร็วมา
ไปไปเลยไปเลยใส่หัวมาลูก
อ่าลาน
เร็วลูกเร็ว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 
ลานลาน
โอเค
อืม ใช่
อ่ะสดชื่นก่อนนะ
เฮ้ยวันนี้ไม่มีเสื้อแดงเหรอ
เดี๋ยวตอนหลังๆอะเราก็มีชุดหล่อๆเหมือนพิธีกรแล้วเดี๋ยวเขากำลังตัดอยู่นะเสื้อสูทน่ะที่อยากได้ลายนั้นน่ะ
อ่ะจับจับให้มั่นจับให้มั่น
ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวบอก น่าจะประมาณ น่าอยู่ไหนอ่ะ
ยิ้มแย้ม
เกียร์ครับ
โนเกียฟังพี่ใหญ่
เดี๋ยวเทปหน้าก็ได้แต่งไปเรื่อยๆลูกจ๋า
โอ้เร็ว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 
ได้แต่งแน่นอน
อ่าเหรอกินกับพี่เขาเหรอ โอ้โห
ปล่อยได้ครับพี่กล้วย
ไม่หนักเลยเนี่ย
หนักไหมครับ โนเกียเนาะโนเกียโคจรนะครับรู้ป่ะตามนั้นนะ อย่าให้คนอื่นเขากังวลครับสดชื่น นะครับ โอเคครับ
พอพอสัมภาษณ์เสร็จก็ต่อบทเลย
ครับผม สุดๆไป
นี่หล่อไหม